บานมานือนะแสคีหละทำไมคุณมาสายอาแวนเนี่ยเม่มันนื้นนอแหละอันนั้นคืออะไรตาตะคาอีเม่มันนือแหละอันนี้คืออะไรนำม,มามนื้อตาัม้มาแหละคุณทำงานอะไรเยมาฮีตั้งมาฉันทำงานบ้านฉันเป็นแม่บ้านนาโอคอมันนื้อแหละคุณรออะไร อย่าโอเคอย่าสะกะฉันรอเพื่อนของฉันน่าสังอต้ามันเนื้คุณอยากได้อะไรอย่าสา่งรอต้าเวออีฉันอยากได้สิ่งนี้และโลบ้าต้ามันเนื้อคุณต้องการอะไรอย่าตะโลบ้าต้าโนมีฉันไม่ต้องการอะไรนันมีดีแล้วคุณชื่ออะไรยามีเม yeah, <thank> ฉันชื่อ เนทียาคุณเห็นฉันไหมเีม่์เจตที่นาใช่ฉันเห็นคุณเยตตที่นาบ้าฉันไม่เห็นคุณเยาบาตาออตาฉันหิวเนบาตามามนุืแล้วคุณอยากทำอะไรเนบาตาเลซูแลคุณอยากไปที่ไหนเยาบาตาเลซูตาออกลาฉันอยากไปร้านอาหาร นบาตาออต้ามนูเลคุณอยากกินอะไรตาเวอีเม่มนูเนนี่คืออะไรนาโอแพ้แล้คุณอาศัยอยู่ที่ไหนนามามนูเลืคุณทำอะไรยาบ้ามาเซนาดีเล้ฉันต้องช่วยคุณอย่างไรนาเกลเลแพ้แล้คุณจะไปที่ไหนยามาตามา ฉันกำลังทำงานพายินานต้นแลขคอโพอประสบการณ์คาสุญญาอนาคตเยกเกลเซอร์ฉันจะพยายาม